สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจจะดูมืดๆสักนิดนึงนะ วันนี้ค่ะเรามาที่โรงแรมนะคะ View Point เอ่อ Ocean View นะคะ Ocean View อยู่ที่ถนนนาไนนะคะป่าตองค่ะ วันนี้พาอีกที่หนึ่งพามาดูโรงแรมอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นทั้งโรงแรมคอนโดนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะ วันนี้พามาเที่ยวค่ะมาเที่ยวนะคะ ลองมาดู เดี๋ยวจะขอแชร์สักนิดนึงระหว่างที่เดินนะคะ เดี๋ยวขอขออนุญาตนะคะ จะให้ดูสถานที่ไปด้วยระหว่างที่เดิน ขออนุญาตแชร์แป๊บนึงค่ะ เราอยู่ที่ถนนนาไนนะคะ เป็นโอเชียนวิวค่ะ อันนี้นะคะโรงแรมเนี่ยเปิดนะคะ เปิดบางส่วนนะคะ เปิดบางส่วนก็ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆนะคะ ที่มาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็ยังมองหาโรงแรมอยู่นะคะ อยากจะมาเที่ยวแต่ก็ยังมองหาโรงแรมอยู่นะคะ มาดูได้ที่นี่เลยนะคะเอออยู่ในซอยสักนิดนึงค่ะ ถนนนะคะ ก็ช่วงเข้ามาก็จะผ่านตึกสักนิดนึง แต่พอเข้ามาแล้วอะลมเย็นมากบรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองมาเป็น choice สัก choice หนึ่งของเพื่อนๆเลยนะคะอ่าโรงแรมเขาใหญ่โตดูนะ ใหญ่โตดีนะ บรรยากาศโดยรวมนะ อันนี้คือขึ้นเนินนะคะ ขึ้นเนินมาเรื่อยๆ พาเด็กๆมาว่ายน้ำกันค่ะวันนี้ มองไม่ค่อยจะเห็น <laughs> เพราะว่าอยู่กลางแดด แดดไม่แรงค่ะ วันนี้อากาศกำลังดี ลมสบายๆเลยสวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้เราอยู่นะคะ Ocean View ค่ะ อยู่ในถนนนาไนนะคะ ด้านนี้เป็นตัวของโรงแรมนะคะ ที่เป็นถนนด้านนี้นะคะ ถ้ามองจากห้องเนี่ย คุณจะสามารถเห็นวิว วิวทะเลได้เลยนะคะ วิวทะเลทั้งหมดของป่าตองได้เลยนะคะ อันนี้ห้องบางส่วนยังปิดอยู่นะคะ แต่ว่าเขาเปิดส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส เดี๋ยวเราทักทายน้องๆสักนิดหนึ่ง สวัสดีค่ะอ่าน้อง reception นะคะ เดี๋ยวเราถามข้อมูลว่าที่เนี่ยเขาเปิดบริการยังไง ค่าห้องเท่าไหร่นะคะเอ่อเป็นเงินสดเนาะ จ่ายเป็นเงินสดหรือการ์ดหรืออะไร ถ้าเพื่อนๆอยากมาเที่ยวนะคะ แล้วอยากจะจองห้องนะคะอ่าบอกโปรโมชั่นสักนิดนึง
ค่ะก็คือทางโรงแรมเรานะคะจะมีเป็นทางโรงแรมเรานะคะจะมีเป็นพวกอ่า Ocean View นะคะจะเป็น Sea View Mountain View แล้วก็เป็น Pool View ค่ะส่วนราคาจะอยู่ที่อ่าหนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะสามารถใช้อ่าโอนเงินได้หรือว่าเงินสดหรือว่าผ่าน Barter Smart ก็ได้ค่ะ
รับ Barter Smart ด้วยนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นนามบัตรโรงแรมไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะนามบัตรโรงแรมค่ะ เผื่อใครสนใจแคปหน้าจอไว้นะคะห้อง หนึ่งพัน บาท
ใช่ค่ะหนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันบาท หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วแต่ประเภทห้องที่เลือกนะคะ สระว่ายน้ำ
ใช่
ถ้ามาว่ายน้ำอย่างเดียวแล้วก็เล่นฟิตเนสด้วยราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะจะราคาหนึ่งร้อยบาทต่อท่าน
หนึ่งร้อยบาทต่อท่านนะคะ ก็ถ้าใช้ point ก็คือ หนึ่งร้อย point เนาะโอเค
ค่ะแต่ว่าถ้ามาพักที่โรงแรมเราจะสามารถ ใช้ได้ฟรีทั้งหมดใช่ค่ะ
ฟรีอยู่แล้วเนาะโอเค ราคา หนึ่งพัน บาทรวมอาหารเช้าไหมคะ
อ๋ออันนี้ยังไม่รวม
ยังไม่รวมเนาะเพราะว่าโรงแรมยังเปิดไม่เต็มตัว
ใช่
นะคะแต่ถ้าเปิดเต็มตัวรับรองว่า perfect เดี๋ยวพาไปดูสระว่ายน้ำว่าสระว่ายน้ำเขาสวยมากๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตอาจจะให้เปิดห้องให้ดูสักห้อง
ได้ค่ะ
ห้องที่เป็นวิวทะเลกับวิวภูเขาเนาะเดี๋ยวพี่ขอไลฟ์ตรงสระว่ายน้ำก่อนนะคะ
ได้ ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะน้องๆก็นะคะนั่งคอยให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพราะว่าเมื่อคืนมาเมื่อวันก่อนมาตอนคืนก็นะมีลิฟต์นะคะมีลิฟต์ขึ้นไปที่ตึกด้วยนะคะก็มีกี่ชั้นนะคะตึกนี้ แปดชั้นนะคะก็มีลิฟต์บริการนะคะเอ่อโรงแรมจัดตรงนี้คือถือว่าเย็นมากเลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะส่วนของสระว่ายน้ำก็คือเข้ามาถึงที่ล็อบบี้เนี่ยตรงนี้ก็สามารถที่จะนะคะไป สระว่ายน้ำได้ สวัสดีจ้าสิทธิ์กดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยพาเด็กๆมาว่ายน้ำนะคะค่าว่ายน้ำนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งท่านนะคะก็คือสระว่ายน้ำกว้างขวางเลยแหละแล้วก็มีส่วนของฟิตเนสด้วยนะคะห้องพักนะคะก็จะมีส่วนที่ติดกับสระว่ายน้ำด้วยนี่คือห้องพักทั้งหมดนะคะนี่อยู่ในถนนนาไนนะเเดิมทีนะคะชั้นสองเนี่ยจะเป็นแบบห้องแบบ entertainment นะคะน้องๆก็ช่วงนี้ป่าตองเนาะเงียบก็อาจจะปิดบ้างนะคะนี่ห้องพักก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะห้องห้องพักตอนนี้นะคะโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำจะมีบาร์อยู่ที่สระว่ายน้ำด้วยนะคะเนี่ยค่ะสระว่ายน้ำเขาคือแปลกกว่าที่อื่นนะแล้วก็สวยด้วย เนี่ยค่ะสระว่ายน้ำเขา เดี๋ยวเดินไปตรงสระส่วนสระว่ายน้ำจริงๆในในถ้าเปิดปกติเขาจะมีห่วงยางที่แบบว่าเออเป็นรูปหงส์รูปอะไรเนี่ยให้เล่นด้วยนะคะวันนี้เราก็ขอเข้ามาดูในสถานที่ตรงนี้นะคะเดิมทีตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะเป็นห้องอาหารด้วย นี่ค่ะสระว่ายน้ำก็จะเป็น step เป็นขั้นไป สามารถกระโดดลงจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่คือของโรงแรม Ocean View นะคะอยู่ถนนนาไนค่ะนะคะถนนนาไนไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่นะไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ในโซนของป่าตองนะคะ ก็สระมีความลึกหลายระดับแล้วแต่ว่าเด็กๆจะชอบระดับแบบไหนก็เล่นกันได้เต็มที่มีมุมมี มีส่วนตรงนี้ให้ดูเยอะแยะเลยครับ มาม่าไลฟ์สดอยู่ครับลูก สนุกไหมสนุกไหม สนามกว้างเลยนะ โอ้ยปากหวานนะคะลูกอยากให้เล่นน้ำด้วยนะคะโซนนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าโรงแรมเปิดแบบเต็มตัวนะคะโรงแรมเปิดแบบเต็มตัวเนี่ยเขาจะมีนะคะนวดตรงนี้ด้วยนะคะมีสวนนวดนะคะมีซาวน่านะคะส่วนนวดนี่ค่ะก็จะมีนวดบริการด้วยถ้ามีนักท่องเที่ยวนะคะพอที่จะสามารถเปิดกิจการได้อีกครั้งหนึ่งนี่คือเป็นห้องนวดนะคะ ห้องนวด ด้านนี้นะคะจะมีตู้เป็นซาวน่าให้นะคะตอนนี้ก็คือปิดในส่วนนี้อยู่นะคะถ้าเผื่อว่านับปริมาณนักท่องเที่ยวมาก็จะมีตัวนี้เปิดขึ้นมาฟิตเนสนี้สามารถที่คุณจะมาเล่นน้ำแล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์ฟิตเนสได้เลยนะคะฟรีรวมกันอยู่แล้วก็คือจ่ายหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยสำหรับคนพื้นที่ที่ว่าไม่จำเป็นต้องมาพักที่โรงแรมนะคะส่วนคนไหนที่พักที่โรงแรมก็สามารถเล่นได้ฟรีอยู่แล้วนะคะตัวนี้เปิดให้บริการอยู่ นะคะ อ่า นะคะการจัดการดีไซน์ก็ สวยนะคะม่งว่ามันแบบเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครดี นี่ค่ะภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องพักค่ะ ครีมดูน้องด้วยนะลูกเทนระวังนะครับลึกนะ เอ่อห่วงน้องเทนนะลูกเพราะน้องเทนไม่มีห่วงยาง โรงแรมนี้นะคะเจ้าของน่ารักมากๆเลยนะคะก็พาไปดูนะคะเลี้ยงปลาด้วยเลี้ยงปลาเพื่อจำหน่ายนะเลี้ยงปลาในโรงแรมเนี่ยแหละค่ะเพื่อจำหน่ายนะก็มีปลาปลาเอ่อน่าจะเป็นปลาทับทิมรู้สึกว่าวันนั้นที่ดูเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหมดเลยค่ะเพื่อที่จะขายด้วยนะคะเขาเป็นงานชอบนะไม่ใช่แบบเป็นแบบเหมือนอาชีพซะทีเดียวแต่มันเป็นงานชอบของเขาเลย นะคะโซนนี้จะเป็นของสวนอาหารนะคะมีบาร์นะคะข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆห้องประชุมหรือว่าเป็นห้องแบบ เอ่อจัดเลี้ยงเล็กๆนะคะ ด้านนี้ห้องห้องฝั่งนี้เปิดได้ไหมคะ
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ค่ะ
เปิดเปิดในห้อง
เปิดเข้าไปดูในห้องได้ไหม
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้เนาะวันนี้เดี๋ยวจะไปบอกน้องทางนู้นขอขึ้นไปดูห้องข้างบน
ใช่ อ๋อ อ๋อที่ติดต่อไว้ใช่ไหมครับ ที่ติดต่อว่าเดี๋ยวจะมีขึ้นไปดูบนห้องใช่ไหมครับ
เออ เออพี่เคยติดต่อกับคุณวิไว้อะค่ะค่ะ
โอเคได้ได้ครับหนูครับ
แต่ว่าวันก่อนคุณวิมาแล้วล่ะแต่ว่าไปดูแล้วไม่ได้ไลฟ์สดวันนี้อยากไลฟ์สด นะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศโดยรวมของสระว่ายน้ำถ้าพูดถึงว่าใครจะมานัดจัดนะคะวันเกิดปาร์ตี้อะไรเนี่ยก็สามารถนะคะสามารถมาจัดได้เลยนะคะราคาไม่แพงนะคะมีส่วนของคอนโดด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับ
อ่ามีส่วนของคอนโดด้วยราคาคอนโดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาทครับจนถึงหมื่นห้าใช่ครับต่อเดือน
ค่าเช่าใช่ไหมคะเป็นเช่าอ่าเป็นเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะห้องก็จะมีแบบสองห้องอันนี้พอจะบอกรายละเอียดคอนโดได้ไหมคะ
ใช่ หมายถึงว่า
ว่าถ้าเผื่อมีคนสนใจจะเช่าคอนโด
ก็สามารถอ่าติดตามได้ที่เพจ Facebook ก็ได้ครับของ Oceanview Treasure ก็จะมีแอดมินตอบตลอด
อ๋อของ ค่ะ โอเคก็จะมีรูปให้ดูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้า หนึ่งหมื่น บาทนี่ห้องประมาณสองห้องอยู่ข้างในใช่ไหม
อ่าเป็นหนึ่งห้องครับ
หนึ่งห้องพักใช่ไหมคะแต่ว่าทำครัวทำอะไรได้ไหม
ทั้งนี้นั้นขึ้นอยู่กับแต่ละห้องจะ detail ไม่เหมือนกันครับใช
อ๋องั้นก็คือต้องไป่ดูว่า detail แต่ละห้องเป็นยังไงเนาะ
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหาน้องให้น้องเปิดห้องให้ดูนะคะว่าที่ห้องตรงเนี้ยถนนเนี้ยเอ่อของ Ocean View เนี่ยห้องเขาเนี่ยราเอ่อราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราสามารถที่จะได้ห้องแบบไหนนะแต่ที่คราวที่แล้วม่งไปดูนะห้องกว้าง สวัสดีค่ะป้าเอ๋ พาเด็กๆมาเล่นน้ำก็เลยมาขอดูห้องเขาด้วย อ่าน้องเตรียมห้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกัน เดี๋ยวเราพาไปดู แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเดินเข้าไปไม่รู้สัญญาณจะหายหรือเปล่าเนาะอยู่ในลิฟต์เนาะแต่ว่า แป๊บเดียวนะคะ ถ้าเผื่อหลุดยังไงเดี๋ยวเราต่ออีกรอบนึงนะคะ พาขึ้นไปดูก่อน
เดี๋ยวเราจะพาไปที่ชั้นแปดก่อนนะ
ไปชั้นแปดนะคะอันนี้วิวสวย
ใช่ เอ เจ็ด จะเป็น พูลวิว
Pool View ใช่ อี สิบเอ็ดจะเป็น Sea View จะเป็น Deluxe Family Room
สบายดีนะคะทุกคน ใครเข้ามาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนึงค่ะนะคะ วันนี้พามาดูในส่วนของถนนนาไนนะคะ Ocean View นะคะ ก็สวยค่ะสระว่ายน้ำก็นี่ถ้าจัดปาร์ตี้นี่หืมได้เรื่องนะ มีแบบดนตรีมาเปิดนะ มีดีเจมา โอ้โห สวยเลิศค่ะ เลิศ ยังคิดแบบฝันไปก่อนนะ ว่ามีดีเจมาเปิดนะแต่เขาเคยมีแล้วนะคะ
เดี๋ยวฉันได้เลยค่ะ
อ่าตอนนี้เรามาดูห้องนะคะ ตอนนี้ก็คือข้างบนนี่เรามาดูห้องตัวอย่างนะ เห็นโอ้มืดมืดจังเลยไม่มืดนะจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้พอดีว่าน้องพามาดูห้องตัวอย่าง
ตัวนี้จะเป็นห้อง เอ เจ็ด นะครับ จะเป็นห้องเอ่อ pool view นะครับ
โอเค ก็คือเป็นวิวที่จะเห็นสระว่ายน้ำเนาะใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค ค่ะนี่คือห้องอันนี้
ตัวนี้จะเป็น Family Room ครับ
Family Room นะคะ โอ้ก็จะมีสัดส่วนให้ด้วยนะ นะคะ สัดส่วนนี้ อันนี้คือเป็นห้องราคายังไงคะ
ตัวนี้หนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ
ตัวนี้จะเป็น Master Bedroom แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะมีเป็นโซฟาแล้วก็มีเป็นเตียงคู่ให้
ห้องน้ำก็ใหญ่
ครับมีอ่างอาบน้ำครับ
กว้าง นะคะ เปิดไฟให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่คือห้องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท อุ้ยตายพักได้หลายคนนะคะ เป็น Family Room นะ
ใช่
ก็คือจะมีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีทีวีนะคะ อุ้ย
ตรงนี้ทะลุผ่านกันได้
เดี๋ยวก่อน อุ้ยห้องเสื้อผ้าทะลุไปทางนู้นด้วย สามารถแอบดูพ่อกับแม่ได้ <laughs> อันนี้นะคะ เตียง นะคะ เอ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่ใช้ point เอ่อ barter นี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเครับ point หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคค่ะ นี่เป็น pool view เนาะ ฝั่งนี้ธรรมชาติสุดๆ เพราะคุณเห็นต้นไม้นะคะ วิวธรรมชาติจะเห็นข้างล่างด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สระว่ายน้ำใหญ่นะเนี่ย แล้วก็ดีค่ะ ไม่ เราไม่เจอ เราไม่ชอบสระว่ายน้ำแบบตรงๆนะ สระว่ายน้ำเขาโอ้สวย สวยมากนะคะ ดีไซน์แบบว่าชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งไปเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง
ที่ครับ
อันนี้คือช่วงโปรโมชั่นนะคะ
ใช่
ปกติสมัยก่อนห้อง ห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะ
โอ้น่าจะอยู่ที่ตั้งแต่ประมาณสามสี่พันเลย
อ่าถ้า ถ้าเป็นราคาปกติก็คืออยู่ที่ สามสี่พัน บาทนะ แต่ว่าช่วงโปรโมชั่นอยู่แค่ พันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง
ใช่
ถูกมากๆเลยค่ะ
ไปเป็นไฟอี
ราคาน่าจับต้องมาก แต่ราคานี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบว่าถ้ามาเที่ยวเนี่ยถือว่าคุ้มนะ ได้ราคาห้อง สามสี่ พัน แล้วก็คือห้องเขามี detail ที่ดีมากอ่ะ ไม่ใช่แบบเปิดมาเจอเตียงแล้วก็นอนเลยไม่ใช่นะ คุณมี detail ที่จะที่จะมีสัดส่วนของคุณด้วย เด็กเขาก็ถ้าเพื่อนที่เพื่อนมาหรือว่ามีลูกที่โตแล้วแยกกันนอนก็โอเคนะเมื่อว่าถือว่า detail ดีมากๆนะคะที่โรงแรมนี้ อ่าเรามาดูชั้นสี่นะคะ เราจะมาดูเอ่อ Sea Point ใช่ไหม Sea View ใช่ไหมตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะเป็นซีวิว
โอเค ข้างในเนี่ยไม่ร้อนนะเย็นเย็นสบายเลย
จริงๆช่วงนี้ที่ค่อนข้างจะค่อนข้างมืดเนี่ยเพราะว่าเรามีโครงการอ่ะลด
ประหยัดไฟใช่ไหมโอเค
ประหยัดไฟในช่วงกลางวัน
ค่ะ คือถ้าไม่มีคนอยู่ก็เราก็จะไม่ไม่เปิดนะช่วงช่วงหนึ่งก็เราก็จะประหยัดไฟไปดูมืดนะ นะคะ แต่ชั้นไหนถ้ามีลูกค้าอยู่ก็อาจจะหลายห้องก็เปิดได้
ใช่
อันนี้สำหรับ
เป็นเตียงคู่
เป็นเตียงคู่ อันนี้ห้องราคา
ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน บาท
ใช่
นะคะ จองได้เลยนะเนี่ย หนึ่งพัน บาทของกินในนาไนนี่บอกได้เลยว่าเป็นร้อย ไม่อดตายถ้าอยู่ถนนเส้นนี้ นี่ค่ะ เราเห็นเป็นวิวทะเลนะคะ
จริงๆถ้าห้องเนี้ย
ด้านด้านหลังตึกนั้นจะเป็นวิวทะเล แต่ถ้าสูงกว่านี้จะเห็นทะเลเลยเนาะ
ใช่ค่ะตรงเนี้ย
อันนี้เราอยู่ชั้นสี่ค่ะ
ใช่หนูจะแนะนำนิดนึงว่าภูเขาลูกนั้นนะครับจะเป็นภูเขาที่ดวงอาทิตย์ลงมาตกตรงภูเขาลูกนั้นพอดีใช่ครับช่วงเวลาประมาณ
ตกพอดี ค่ะ ฉะนั้นถ้าจะดูพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย ห้องประมาณเนี้ย ในโซนด้านหลังเนี่ยคือว่าดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วสวยมาก
ใช
นะคะ
่
แล้วก็ต้นไม้แบบธรรมชาติคือนี่โบราณมากเลยนะ คุณหาต้นไม้แบบที่จะดูแล้วมีความรู้สึก นุ่มสุขุมอะมันมันหายากในโซนในในส่วนของว่าในใจกลางเมืองป่าตองอ่ะคุณเห็นไหมมันจะมีตึกมากมายก่ายกองที่แบบว่าให้เห็นว่าโอ้โหชีวิตของเหมือนใน center ในเมืองอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย แต่ก็ยังมีความเป็นภูเขาอยู่นี่คือความได้เปรียบของภูเก็ตนะคะ แต่ว่าในโซนหนึ่งนะคะโซนหนึ่งมาเนี่ยคุณจะเห็นมุมแบบเนี้ยซึ่งซึ่งแบบยังมีความรู้สึกเป็น ความเก่าความเป็นโบราณอยู่นะคะก็ยังเห็นความเก่าความเป็นโบราณอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่ะอยู่ในถนนนาไนซึ่งจริงๆแล้วถนนเส้นนี้ถามว่า busy ไหมยุ่งนะรถก็เยอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากในในช่วงเวลานี้นะโควิดไม่ได้ทำให้ถนนเยอะมาก ของกินเนี่ยเดินออกไปนี่แทบจะชนกันตายแบบของกินเยอะ ไม่อดไม่อยากค่ะ เดินออกไปได้ไหมเดินออกไปได้ค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะไม่ไม่แบบไม่ได้ดูแบบน่ากลัวไม่อะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะวิวทะเล นะคะ จริงๆทะเลจะอยู่ด้านนู้นถ้าอยู่ชั้นแปดนะเห็นหมดเลยนะคะ
เห็นหมด
แต่วันนี้เราพามาแค่ชั้นสี่ก็เลยจะเห็นเป็นวิวตึกนะคะ หลังตึกสูงๆนั้นคือป่าตองทาวเวอร์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือป่าตองทาวเวอร์ตึกที่สูงที่สุดในป่าตองนะคะ หลังจากตึกนั้นก็คือจะเป็นวิวทะเลไกลๆตรงนู้นนะคะพระอาทิตย์ตกดินด้านนี้
ช่วง ช่วงนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเทศกาลอาหารครับเป็นหลอยริมเลที่หาดป่าตอง
โอเค ค่ะ ก็นะคะ ถ้าเผื่อมาศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือ weekend นะในหรือว่าช่วงวันที่เก้าเนาะ
ใช่
เก้า เก้าถึงสิบเจ็ดนะคะ งานหลอยริมเล ถ้าไปหลอยริมเลเจอโม่งแน่นอนนะคะ เพราะว่าไปไลฟ์สดอยู่แถวนั้นนะคะ ก็ตรงนี้นะคะห้องนะคะ เปิดหน้าต่าง โอ้ยเย็น ลมพัดเย็นมากเลยอะ เย็นสบายมากนะคะ นี่ห้องนอนนะคะ จะเป็นเตียงเดี่ยวเตียงคู่อะไรก็ว่ากันไป นี่คือ หนึ่งพัน บาท เนาะใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งพันบาท
อ่า กว้างมากอะ นี่เอาลูกมาวิ่งเล่นได้สบายอะเนี่ย <laughs> กว้างจริงนะคะ แล้วก็น้องก็ดูแลใจใส่เรื่องห้องนะคะ ความสะอาดเนี่ยถือว่าใช้ได้ในละในระหว่างที่ปิดตัวอยู่เนี่ย ก็ยังมีการดูแลเอาใจใส่นะคะ ห้องน้องห้องน้ำนะคะ ก็กว้างอยู่นะ โอเค ห้องอาบน้ำเป็นสัดส่วนนะคะ ห้องน้ำนะคะ บอกได้เลยว่าใส่ใจเพราะอะไรพื้นกันลื่นนะ คุณเล่นน้ำมาแล้วจะหัวลื่นไหมไม่เลย แล้วคุณอาบน้ำมาไม่มีทางลื่น แสดงว่าเจ้าของเขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดของของพื้นด้วยนะคะ ซิงค์สวยงามมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับลงไปที่สระว่ายน้ำกันต่อนะคะ เห็นนะ พอเจอความมืดก็จะมองไม่เห็นเรา <laughs> เพราะเราไม่ขาวเราดำอ่าพอเจอสว่างสว่างขึ้นมานิดนึง อย่าลงไปสระว่ายน้ำค่ะ ร้านอาหารถ้าเผื่อว่าลูกค้ามาแล้วเยอะนะคะ เขาจะเขาจะทำอาหารต้องจ้างแม่ครัวมาเพิ่ม เพราะว่าด้วยเรื่องสถานการณ์โควิดเนี่ย เราก็จะต้องเซฟทุกอย่างเนาะ แต่ถ้าใครจะสั่งแก๊ปเกิบ
มีบริการเข้าถึง
นะได้ แล้วก็โอ้โหเข้าถึงมากๆอ่ะ เข้าถึงมากๆเรื่องเรื่องอาหารการกินสั่งที่ร้านอาหารนายแซ่บได้นะคะ ร้านอาหารส่งถึงที่ค่ะ รับรองอร่อยเวอร์นะคะ ก็สามารถสั่งอาหารได้ทั้งแก๊ปหรือจะเดินออกไปทานไม่ได้ไกลจากถนนใหญ่นะคะ แล้วก็อาหารการกินดีเวอร์นะคะ ส่วนถ้าจะไปที่อื่นเนี่ยน้องก็สามารถให้บริการได้เนาะแท็กซี่แท็กซี่หรือว่า
ได้ค่ะ
เราจะให้น้องพาไปส่งก็นะคะ ติ๊บเติบอะไรก็ว่ากันไปเนาะง่ายๆไม่ซีเรียสเลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลทั้งทั้งคืนใช่ไหม
อ่าช่วงนี้จะเป็นถึงสี่ทุ่มครับใช่
สี่ทุ่มเนาะ หลังจากสี่ทุ่มแล้วก็นอนดีกว่านะคะ เพราะว่า <laughs> ที่บางลาก็ยังไม่ค่อยเปิดอะไร ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเรากลับไปสระว่ายน้ำกันค่ะอ่าสระว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็ยังยังมีความสงบนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาเล่นกันเองก็เสียงดังเฮฮากันไปเลยนะคะ ก็ในส่วนของ Ocean View นะคะ นาไนป่าตองนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงเดี๋ยวจะลงข้อมูลไว้ให้นะคะ ครับ อู้เต็มที่เลยแหมชอบมากค่ะ นานๆทีจะได้มีคนโยนแบบนี้ เนี่ยค่ะ วันนี้เราพามาเล่นน้ำนะคะที่ Ocean View นะคะ นาไนนะคะ ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทก็คือเล่นไปเลยยาวๆนะคะ ห้องพักราคาที่ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ก็ห้องพักเดี๋ยวไล่ไปดูตามหลังได้นะคะ ว่าลักษณะห้องพักเป็นไง หรือเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวจะลงเว็บไซต์ไว้ให้นะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ แล้วก็สามารถติดต่อน้องเขาได้นะคะ เรื่องข้อมูลข้อมูลอะไรยินดีให้บริการเต็มที่ วันนี้นะคะ ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ ถ้าทุกคน เอ่อมาเที่ยวภูเก็ตหรือมาเที่ยวป่าตองสามารถจองห้องพักได้นะคะ เจ้าของน่ารักพนักงานนิสัยดีนะคะ บริการพูดจาโอเคเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน อดทนและสู้ต่อไปค่ะ โควิดมันต้องตายไปค่ะ เราต้องอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้เอ่อ สุขในวันหยุดอ่ะทักทายเพื่อนๆหน่อยไหม หลบลูกชายกลัวกล้อง <laughs> หลบ หลบกล้องลูกชายกลัวกล้องนะคะ ก็นะคะ วันนี้ไลฟ์สั้นๆ เพราะว่าพามาดูในส่วนของโรงแรมนะคะ ในส่วนของโรงแรม Ocean View นะคะ แล้วก็ส่วนของสระว่ายน้ำถ้าเผื่อว่า เราไม่ต้องขับรถเข้าไปในเมืองนะ เราเข้ามาว่ายน้ำในโรงแรมนะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ใครไม่รู้จะไปไหนพาลูกมาเล่นน้ำเด็กเนี่ย เจอสระว่ายน้ำมาอยู่ได้ทั้งวันน่ะนะสนุกสนาน อาหารการกินนะคะ ถ้าสั่งกับน้องเขาก็แจ้งกับน้องล่วงหน้าว่าจะมาแล้วจะสั่งอาหารที่นี่ แต่ถ้าไม่สั่งก็แก๊ปเกิบสั่งมาได้ค่ะ น้องยินดีให้บริการอยู่แล้วนะคะ ไม่เจอกันเลยมาสิคะ อยากเจอก็ต้องมา อยากให้มานะคะ ใช่พี่หนูว่าไม่หูช่วงนี้ยุ่งไม่ได้ไปหาเลยอยากไปเหมือนกันเนี่ยน่าจ้องจ้องไปก็มีแบบว่าลูกค้ามามาที่ร้านช่วงนี้ลูกค้าก็เริ่มแบบเข้ามาส่วนหนึ่งนะคะ ในในส่วนของบาร์เทอร์เขาก็เข้ามากินข้าวที่ร้านขายของกันมันยุ่ง <laughs> ยุ่งไปพักนึงเลย พี่เจี๊ยบแต่ว่ายังไงนะเดี๋ยวช่วงวันที่นั่นแหละเดี๋ยวหนูจะเข้าไปหานะคะ แล้วก็พี่เจี๊ยบ มีขายของที่ ที่เซ็นทรัลด้วย ถ้าพี่เจี๊ยบสนใจอ่ะพี่จี๊ดอ่ะถ้าพี่จี๊ดสนใจพี่จี๊ดติดต่อมานะเดี๋ยวม่งแนะนำให้เข้าไปในในกลุ่มอ่ะค่าเช่าประมาณวันละห้าร้อยกว่าบาทนะที่เซ็นทรัลแต่ก็ ทำสิบสองวันค่ะพี่แต่ถ้าเผื่อว่าพี่ขายอยู่ม่งก็ขายที่หลอยเหมือนเดิมค่ะยังไงก็รักหลอยลืมเลเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะมาว่ายน้ำได้จัดปาร์ตี้ได้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกทีนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะจัดวันเกิดก็แจ้งทางโรงแรมมานะคะ พื้นที่เนี่ยเป็นส่วนตัวมากๆนะคะสระว่ายน้ำนะคะ เต็มที่เลยหรูหราหมาเห่าเลยค่ะสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นแบบ curve ไปเลยนะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เด็กๆได้เล่นนะ ไม่เบื่อหรอกข้ามไปข้ามมาสนุกได้ทั้งวัน ในส่วนของฟิตเนสนะคะ ใครอยากจะเล่นฟิตเนสนะคะเขาก็เปิดให้เล่น ราคา หนึ่งร้อย บาทรวมเครื่องเล่นฟิตเนสแล้วสามารถเล่นได้เลยนะคะ แต่ต้องตัวแห้งๆนะ ตัวเปียกไปเล่นฟิตเนสไฟดูดนะจ๊ะนะคะ ฟิตเนสอยู่ด้านนู้นนะคะ ฟิตเนสอยู่ด้านนู้น ก็อยู่ด้านนู้นเลยนะคะ นวดนะคะ ถ้าอยากนวดต้องแจ้งก่อนล่วงหน้า เพราะว่าต้องเอาหมอนวดเข้ามานะคะ แต่ถ้ายังไงเล่นน้ำแค่นี้ก็สนุกสนานปาร์ตี้แล้ว เราแค่มาดูเด็กๆมีความสุขก็นะคะ สบายใจนะคะอ่าสู้กันต่อไปค่ะนะคะ โควิดต้องตายเราต้องอยู่เราต้องรอดนะคะ อีกแค่นิดเดียวเองนะคะ ที่สำคัญดูแลสุขภาพตัวเองนะคะทำตัวให้ห่างไกลโควิดเข้าไว้ป้องกัน safety ล้างมือนะคะ ใส่หน้ากากนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยเนาะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดค่ะ ไปที่ไหนก็พยายามดูแลเรื่องความสะอาดสักนิดหนึ่งแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตนะคะ ใครสนใจนะคะ โรงแรมนี้นะคะ ห้องพักแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณก็จะได้ห้องพักที่ใหญ่และกว้างด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนฝูงมาจาก กรุงเทพหรือมาจากต่างจังหวัดไม่มีที่พักสามารถมา มาจองที่พักที่นี่ได้นะคะ เจ้าของก็น่ารักด้วยเป็นกันเอง ห้องพักอยู่ในถนนนาไนการกินอยู่แถวนี้ก็โอเคสะดวกสบายดีนะคะ หนึ่งพันถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะวันนี้ จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ